สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทาง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มาแนะนำสินค้าภายในร้านกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ โทรสอบถามนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ติดถนนเลยนะคะ มาไม่ถูกยังไงโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ ที่ร้านเรามีหลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยันมา39 แรง ยันมา49 แรง อิสกิ 54 แรง หรือว่าจะเป็นคูโบต้า 50 แรง แล้วก็คูโบต้า M70 นะคะ แล้วก็มีอีแตนก็มีนะคะ อีแตน 65,000 นะคะ ตัวนี้เป็น 39 ตัวนูนนะคะ 388,000 นะคะ ดันดินหน้าโรตารี่นะคะ ส่วน 49 แรงราคาเดียวกันเลยนะคะ 385,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าแล้วก็ผานไถใหม่ของค่าย CMT นะคะ วงเล็บของใหม่นะคะ ราคายังต่อรองได้นะคะ มีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ พร้อมกัดหน้ารอๆเลยนะคะ แล้วก็ท่อซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ 385,000 บาทนะคะ ต่อรองได้นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ผานไถใหม่ของค่าย CMT นะคะ แล้วก็อิซูซุ54 แรงม้าตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าผานไถใหม่นะคะ 465,000 บาท 465,000 บาทนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ แล้วก็เป็นคูโบต้า L5018DT นะคะ พร้อมกัดหน้าแล้วก็ท่อลั่นนะคะ หลังคาใหม่ยางใหม่4เส้นนะคะ ตัวนี้ 498,000 บาทนะคะ 498,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานไถใหม่ของค่าย CMT นะคะ 498,000 บาทนะคะ แล้วก็มาที่คันนี้เลยนะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กับคูโบต้า M7040 คันนี้นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าแล้วก็ผานไถนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 490,000 บาทนะคะ 490,000 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ กับคูโบต้า M7040 นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ติดกับถนนเลยนะคะ ติดกับเยื้องๆกับวัดวชิรารามเกาะลำไยนี่เองนะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ผานไถใหม่ของค่าย CMT เราก็มีนะคะ ผาน6ใบ24นะคะ ราคาพวงละ 38,500 นะคะ 38,500 นะคะ ก็จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ มี3ตัวนะคะ ตัวละ 14,000 โครงนะคะ เป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ตัวละ 14,000 นะคะ มี3ตัว แล้วก็มีบางนาตัวสุดท้ายนู่นนะคะ 16,000 นะคะ 16,000 นะคะ แล้วก็มีเป็นเครื่อง ET80 นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 14,500 นะคะ 14,500 นะคะ สนใจตัวไหนสอบถามมาได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ